สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับ ขอบคุณมากครับ
ผมให้คุณธเนศด้วยนะครับ
นะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานกับ Lenovo นะครับ เรามีอะไรที่ทำ Beyond จาก Standard Warranty เพิ่มเติมนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Lenovo ประเทศไทยนะครับ ที่ให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นลักษณะของตัวเดสก์ท็อปก่อน
นะครับ Head of เมื่อไหร่เนี่ยผมจะตั้งชื่อไทยให้นะครับ Intel
PC Business ของเราโตต่อเนื่อง
นำเสนอประสบการณ์ที่ดีเข้าไปเพิ่มเติม i7 ครับ i7 127สำหรับปีนี้นะครับ แต่ว่าทาง Lenovo Legion เนี่ยปรับปรุงพัฒนาเรื่องพวกนี้มา 2 ปีแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับตัว Legion 5i Pro นะครับ ก่อนอื่นผมเป็นคนที่ชอบเรื่องดีไซน์ perks แล้วก็อะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแล็ปท็อป เพราะว่าเรื่องสเปคกับ Legion นี่คือสุดยอดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลย เรื่องการดีไซน์นี่คือว่าไม่ตะโกนว่า เอ้ย เราเป็น gaming laptop นะ แดงแดงเขียวๆ แต่ตัวเนี้ยดีไซน์เขาแนวมินิมอล หน้าจอครับตรงนี้นะครับ ตัว hinge ตรงนี้เป็นเหล็ก metal blended คือไม่พังแน่นอน และจะมีซอฟต์แวร์หนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ เขาจะมีตัว FNQ การปรับโหมดเป็น Silent Balance แล้วก็ Power Mode นะครับ คือว่าเราจะปรับให้เป็นพัดลมเบา Balance คือว่าก็อาจจะมีเสียงนิดนึง แล้วก็เป็น Optimization ที่แรงที่สุดนะครับ Power Mode ของเขาสำหรับคนที่ต้องการแล็ปท็อปในการดีไซน์ทำงานหรือเล่นเกมนะครับ พกพาง่ายอึดแล้วก็สวยนะครับ ตัวนี้ครับ 5i Pro